ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับกลับมาอยู่ในช่องของ Credit Hunter อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับไม่ได้มาสอนรับเครดิตฟรีนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้รับเครดิตฟรีก็สามารถย้อนคลิปกลับไปที่EP 1ได้เลยนะครับผมนะในช่องนะครับผม ก็ ทุกคนเห็น pop-up ด้านล่างนี้ไหมครับผม อันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาทำ EP ต่อไปEP ต่อไปผมค่อยมาอธิบายให้กับทุกคนเลยกันนะ แต่วันนี้นะครับไม่ได้มาสอน รับเครดิตฟรีหรือว่ามาสอนเกี่ยวกับ pop-up ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ ก็วันนี้นะครับจะมาปั่นสล็อตนะครับผมนะ ก็ผมจะเล่นเกมนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Credit Hunter ของเราด้วยนะครับนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ วันนี้นะครับพกทุนอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับทุกคนนะ ก็ ผมขอ bet ไปที่20 บาทก็พอนะทุกคนนะ ก็ใครที่ทุนน้อยนะครับ ก็ bet ไปตามทุนนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ bet น้อยๆก็แตกได้เหมือนกันนะครับผม ไปกันเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมอ้าว big win ไปฮะ เพิ่งมานะครับผม big win ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ วันนี้นะ ก็ เป้าที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็สักประมาณ 3,500 ถึง 4,000 นะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ผมก็ add ไลน์มาใต้ มาได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็ ลิงก์เว็บสมัครนะครับไว้ใต้คลิปให้เลยนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะทุกคนนะ ก็อ้าวแมวเข้าไม่เข้าครับผมแมวป้าบเห็นไหมครับทุกคน เข้า free game เลยครับผมไม่ยากเลยนะฮะ เห็นปะทุกคน bet น้อยๆก็แตกได้นะมาดูกันครับเกมนี้ครับต้องสะสมเหรียญนะครับถ้าได้9เหรียญก็จะเปิดช่องที่3นะครับได้14เหรียญก็เปิดช่องที่4นะครับผมนะ ยังไม่ได้ได้1เหรียญนะครับผมให้มา12ฟรีสปินนะทุกคนนะ มาอีก3เหรียญ อีก5เหรียญครับผมเข้าช่องที่3นะ ได้ตังค์อยู่ก็พอ นั่นแหละนะ bet ที่20 บาทนะครับทุกคนนะ ถ้าได้ 3,500 ถึง 4,000 นะผมพอละผมพอใจละ ขอให้เหรียญไม่เข้าทุกรอบอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย เปิดช่องที่3ครับทุกคน ถ้าได้อีก5เหรียญเนี่ยเปิดช่องที่4นะครับผมแล้วก็โอกาสบิ๊กวินเนี่ยโหมาเยอะเลยครับอ้าวอีก2อีก3เหรียญนะครับ ยังไงเอ่ย อีก2เหรียญเข้ามาอีกเหรียญนึง ขอหน่อยลูก2เหรียญเอง โอ้โหได้มา1เหรียญนะครับผมอีกทีนึง อีกเหรียญนึงนะครับผมไม่เข้าเลยนะฮะโอ้โห โอกาสมาไม่มาฮะ mega win ครับผมทุกคนนะ mega win นะครับผม มาครับได้เท่าไหร่ครับ โอ้โหได้มา764เลยนะ โอ้โหตาสุดท้ายครับสรุปผมไม่ได้เหรียญนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมนะวันนี้ก็โอ้ได้เยอะมาเหมือนกันนะเนี่ย ได้มา800 บาทนะครับผมนะ เห็นไหมทุกคนจริงๆผมหยุดได้แล้วนะตอนนี้คือได้กำไรมาแล้วครับผม <laughs> ง่ายๆเลยนะครับทุกคนนะ เห็นปะได้อีกละ40 บาทนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็ลิงก์เว็บสมัครนะครับไว้ใต้คลิปให้นะครับผมนะ บอกตรงๆนะครับ ทุนน้อยก็แตกได้นะครับทุกคนนะ เห็นปะ คือไม่ต้องไป bet อะไรเยอะ20 บาทก็เอาอยู่แล้วอ่ะหรือว่าจะ bet ต่ำๆ2 บาทเลยก็ได้นะทุกคนนะสำหรับคนทุนน้อยเนาะ หรือใครที่อยากให้ผมรีวิวเกมอะไรเนี่ยก็ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจัดเกมรีวิวให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบอกมา 4,000 บาทนะ ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ